สวัสดีค่ะพบกันใน Asia Bookie Live Thailand นะคะ ช่องข่าวสารที่จะพาทุกคนไปขมวดเกี่ยวกับกระแสในวงการฟุตบอลค่ะ ข่าวแรกเลยค่ะอาร์เน่สล็อตนะคะกุนซือของลิเวอร์พูลเขาได้ปรากฏตัวปาร์ตี้ฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกที่บาร์ในอิบิซาเมืองตากอากาศประเทศสเปนนะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่าฤดูกาลนี้ยังต้องเหลืออีกถึง 2 นัดด้วยกันนะคะ ซึ่งหงส์แดงการันตีแชมป์ไปตั้งแต่เกมที่ไปถล่มท็อตแนมฮอตสเปอร์5-1 ปลายเดือนก่อนนะคะ แล้ววันอาทิตย์นี้ค่ะ แข่งนัดล่าสุดนะคะ เปิดบ้านเสมออาร์เซนอลไป2-2 นะคะ ซึ่ง 2 สัปดาห์ข้างหน้าค่ะ แชมป์ลีก 20 สมัยคนนี้นะคะ ก็ยังเหลือโปรแกรม 2 นัดสุดท้ายเยือนไบรตัน แล้วก็เจอคริสตัลพาเลซที่แอนฟิลด์อีกนะคะสำหรับเหล่าลูกทีมของสล็อตก็ได้รายงานจากเดลี่เมลสื่อผู้ดีนะคะ เขาบอกว่าเตรียมที่จะไปพักผ่อนสัปดาห์นี้เช่นกันที่ดูไบแล้วก็สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นั่นเองค่ะ The Times นะคะเขาได้รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีพาเหรดฉลองแชมป์นะคะ ถ้าหากว่าคว้ายูโรปาลีกโดยจะจัดแค่ปาร์ตี้บาร์บีคิวนะคะให้กับทางด้านนักเตะแล้วก็สตาฟที่สนามซ้อมเท่านั้นนะคะ ซึ่งหัวหน้านะคะปีศาจแดงค่ะ ตอนนี้อยู่อันดับ 16 นะคะในพรีเมียร์ลีกก็จะไปที่บิลเบานะคะเพื่อไปเตะนัดชิงกับไก่เดือยทองคู่แข่งอันดับ 17 ค่ะ ซึ่งผู้ชนะจะคว้าตั๋วแชมเปี้ยนลีกนะคะ ซึ่งแหล่งข่าวต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คาดการณ์ว่าสเปอร์จะจัดพาเหรดฉลองในกรุงลอนดอนนะคะถ้าหากว่าปลดล็อกแชมป์ใบแรกของสโมสร นับตั้งแต่ลีกคัพปี 2008 นั่นเองค่ะ มาซันนะคะยักษ์ใหญ่ของสวิตเซอร์แลนด์นะคะขึ้นบัลลังก์คว้าแชมป์ลีกในประเทศครั้งแรกตั้งแต่ปี 2017 โดยชอดานชาคิดีนะคะปีกกัปตันเป็นทางผู้ยิงประตูแล้วก็แอสซิสต์มากที่สุดเลย ซึ่งชาคิดีนะคะย้ายจากชิคาโกไฟในเมเจอร์ลีกกับสโมสรที่บ้านเกิดซีซั่นแรกนะคะทำ 18 ประตู 20 แอสซิสต์จาก 31 นัด ซึ่งหนึ่งในผลงานสำคัญนั่นก็คือสัปดาห์ล่าสุดนะคะเขาได้กดแฮตทริกค่ะ ภายใน 10 นาทีช่วยบาเซิลที่เหลือ 10 คนนะคะแซงชนะลูกาโน่ไปทั้งหมด 5-2 ได้ด้วยค่ะ ซึ่งขณะเดียวกันนะคะเซอร์แวตค่ะรองจ่าฝูงทำได้แค่เสมอยังบอย 0-0 ทำให้บาเซิลที่นำห่าง 11 แต้มการันตีแชมป์ถึงแม้เหลือเพียง 3 นัดสุดท้ายนั่นเองค่ะ แอนปอเซโคกูนะผู้จัดการทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์นะคะเขาได้ออกมาท้าทายลูกทีมของเขาว่าไม่ใช่แค่การคว้าแชมป์ยูโรปาลีกเพื่อกู้ฤดูกาลเท่านั้น แต่ยังเป็นการทำลายวงจรแห่งความล้มเหลวอีกด้วย แล้วก็สร้างความทรงจำที่คู่ควรกับการถูกจารึกบนผนังของสโมสรแห่งนี้นะคะ ซึ่งบิลค่ะบิลนิโคลสันนะคะคือผู้จัดการทีมที่พาสเปอร์คว้าดับเบิลแชมป์ในปี 1961 นะคะแล้วก็พวกเขาเนี่ยไม่เคยเป็นแชมเปี้ยนลีกอีกเลยนับตั้งแต่ไม่เคยเป็นแชมป์ลีกอีกเลยนะคะตั้งแต่ตอนนั้นเลย ซึ่งสเปอร์ได้แชมป์ลีกคัพเพียงแค่ 2 หนในรอบ 34 ปี แล้วก็ไม่เคยคว้าแชมป์ใดๆอีกเลยนะคะนับตั้งแต่ปี 2008 นั่นเองค่ะ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะคะเปิดรังถล่มบริสตอลซิตี้3-0 เข้าชิงเพย์ออฟแชมเปี้ยนชิพด้วยสกอร์รวม 6-0 นะคะลุ้นเลื่อนชั้นกับลีกสูงสุดหลังล่วงไปแค่ปีเดียวเท่านั้นค่ะซึ่งเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะคะเขาจบฤดูกาลด้วยอันดับ 3 นะคะแล้วเล็กแรกในสัปดาห์ก่อนได้จุดโทษพร้อมใบแดงทดเจ็บครึ่งแรกให้กับทางไฮดิสันเบอร์โรสนะคะสังหารขึ้นนำคู่แข่งอันดับ 6 ก่อนที่อังเดบรูฟกับคาลัมโอแฮนะคะเขาจะรัวเพิ่มขาดลอยนะคะผลการแข่งก็เลยทำให้เชฟยูที่ปีก่อนจบบ๊วยพรีเมียร์ลีกนะคะเตรียมที่จะเล่นนัดชิงที่เวมบลีย์รอเจอผู้ชนะระหว่างซันเดอร์แลนด์กับโคเวนทรีซึ่งแมวดำกุมสกอร์เล็กแรกด้วย2-1 นั่นเองค่ะเป็นอย่างนั้นบ้างคะสำหรับข่าวที่แนะนำมาเสนอในวันนี้ว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ถูกใจกันนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Asia Bookie Live Thailand ด้วยค่ะวันนี้นะต้องไปก่อนค่ะ